โอเค เริ่มกันเลย อ๋อ นะฮะ กลับมาแล้วนะครับนะ เกมนี้อีกแล้ว แต่โหมดไก่รอบนี้ อัดคลิปผีมันจะไม่ work นะครับนะ <laughs> แล้วผีมันจะไม่ work มา เราเป็นด่าบ้าครับผม เล่นบาร์มามี่มาหลายรอบแล้ว โอเค มาละ เน็ตผมช้านิดนึง แหลกด้วย อี นี่เดี๋ยวไปแป๊บ เฮ้ย นี่เราต้องตีลำบากโอ้มึง ก่อนที่มึงจะเตือนกู โอ้โห เอาอะไรกูเป็นไก่ อ้าวสวัสดี ไก่ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย เดี๋ยว เอ้ยไอ้บินดิบิน เอ้ากูตาย เอ้า เอ้า เอาเดี๋ยวเราเพื่อน เลยนะไป เอ้า เอ้ายังไม่ตายเอ้ากูทิ้งปืนทำไม สัตว์เป็นมือกีเหี้ยเอ้า เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เน็ตไม่เป็นร้อยอ่ะ ไม่แปลกใจ เอ้ยรถยนต์มาเสียงดังนิดหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยไอ้ไก่แจ้ อ๋อพวกกูเหรอ แต่ละ เป้าแม่งไม่เล็งตามด้วยอ่ะ กูยิงยังไงล่ะ มึงยิงทำเหี้ยอะไร เฮ้ยเดี๋ยว เปลี่ยนได้ไหม ไอ้ยะนี่ปืนใหม่วะ เอาเสียโอ้ no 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 โอ้ย เปลี่ยนมือหน้ามันไง สวยแล้ว นี่อีก อ๋อเป้าก็ไม่เล็งเป้าก็ไม่เล็งเอ้า แม่งกูยิงไม่ตายเป็นอมตะอะไรวะนี่ ดุยเลย ปืนแม่งเบาชิบหายเอานะเอาเพื่อนพวก อันนี้พวกอันนี้พวกก็เกี่ยว แม่จะสอยพวกแล้วมึง แอบทำอะไรมันวะ เอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยกูอยู่แล้วเรื่องของมึง เรื่องของมึงนะเรื่องของมึงไม่เกี่ยวกู โอ้ โอ้ลงก่อนลงก่อนเต้นเต้น โอ้โห มีไก่เต้นด้วยโอ้ my god เฟี้ยวจัด ที่เดี๋ยวต้องใส่หมวกกันนะโอ้โหเอาละครับ เอาละมึงเตรียมตัว มึงเตรียมตัวเลย อี ไง มึงยิงใครมึงยิงใครมึงยิงใครน้อง แล้วก็เปลี่ยนเลือดไม่ใช่เปลี่ยนเลือดดิเอ้ยปีนสิมึงทำอะไรเอ้ยเอ้าเอาไปไม่ได้เลย เอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อน yeah yo yo what's up สวัสดี อะไรทำอะไรน้องทำอะไรเอ้ยเดินผ่านเดินผ่านเดินผ่าน เอ้ยอ้าวพวกเดียวกันร้อนร้อนละร้อนละอันนี้ร้อนละ โย่อ้าว อ้าวกลับมาคนละ นี่ใครยิง ใครยิงกู เล่นนะ เล่นนะโอ้มึงไม่ลอยหลังเลยไอสัตว์กูเห็นมึงเนี่ยอ้าวจบอ่ะแพ้ตาย อ้าวกูตัดจบเลย กูตัดจบเลย